สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้เรายังมีเรื่องราวของป้าสำรวยโตพฤกษาวัย 66 ปีและป้าอนงศรีปัดฉิมวัย 60 ปีแห่งบ้านสงเคราะห์สัตว์ป้าสำรวยซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของวัดโปร่งไผ่จันทรังสีอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ซึ่งปัจจุบันมีสุนัขและแมวที่อยู่ในการดูแลมากกว่า 1,400 ตัว แม้จะทำหมันเจ้าสุนัขและแมวไปแล้วก็ตามแต่ยังคงมีคนนำมาปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ในการเลี้ยงดูของป้าสำรวยและป้าอนงรวมถึงคนอื่นๆที่อดสงสารไม่ได้เนื่องจากสุขภาพของป้าสำรวยที่มีหลายโรคเข้ามารุมเร้า
มันเยอะขึ้นโดยเฉพาะช่วงเห็นบอกว่าช่วงน้ำท่วม
จ้า แต่ช่วง
มีคนมาฝากด้วย
มาฝากไม่เอาคืนก็มีมาฝากเอาคืนนี่มีประมาณ4เจ้าหนู
ค่ะสี่เจ้านี่ประมาณกี่ตัวคะ
เจ้าหนึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ลูก5ตัวเจ้าหนึ่ง
อืม
70ตัวเจ้าหนึ่ง
โอ้โหไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็พันพุดเดิ้ลทั้งนั้นเลย6ตัว
ค่ะ
ไม่เอาคืนเขาบอกให้เลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เขาก็บอกเขาเลี้ยงไม่ไหว
อืม
หมาเขาก็แต่ละตัวก็มีแต่โทรม
อืม
เพราะว่าพันธุ์พุดเดิ้ลนี้ถ้าไม่ได้ดูแลตัดขนตัดเขินนี่มันก็ดูไม่ค่อยได้ก็เป็นก้อนเป็นสกปรกเป็นสังกตุสังกตัง
ค่ะ ค่ะ ท้ายสุดก็มาบอกยกให้
ค่ะแล้วก็มีอีกเจ้ายังไม่เอากลับคืนก็70กว่าตัวเหมือนกัน
อืม เหตุผลของคนที่เอามาฝากก็คือว่าเลี้ยงไม่ไหวจะเอาไปปล่อย
เขาบอกเนี่ยไม่ใช่หมาเขาเองมั้ย มันมาออกลูกอยู่หน้าบ้าน
อืม ค่ะ
แล้วแม่มันก็ชอบไปเห่าเขา
อืม
กลัวมันกัดเดี๋ยวสร้างความเดือดร้อนให้เขาอะไรเงี้ยแต่คนมาให้ป้าป้าก็แหมก็สงสารไม่รู้จะทำยังไงถ้าหมามีปัญหาเนี่ย
อืม อืม อือฮึ บางครั้งเห็นคุณป้าถามกลับไปเลยใช่ไหมว่าสงสารป้าบ้างไหม
ค่ะ ใช่ใช่ลูก
อือฮึ
เมื่อวานนี้ คนแถวนี้ก็อยากมาให้ป้า4ตัวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ป้าบอกว่าทำไมเลี้ยงมันไม่ได้ล่ะที่ฟ้างๆ
อืม
เขาว่ามันไล่ไก่ บอกว่าทำคอกให้มันอยู่สิสร้างกรงให้มันอยู่สัก
อืม
ติดชายเขาหรืออะไรก็ได้สักหลังหนึ่งให้มันอยู่กัน
ค่ะ
บ้านป้าก็อยู่แบบบ้านเลี้ยงไม่ดีหรอกนะ สกปรก
อือฮึ
กัดกันไม่มีที่จะอยู่
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะไปปล่อยก็สงสารมัน บอกแล้วถ้ามันมาอยู่กับป้ามันถูกกัดตายนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะเขาก็เลยไม่เอามา
อืม อ
บางตัวก็โดนลุมกัดตายป้าก็โศกเศร้าโอ้โหสงสาร
ืม อืม
ไม่ช่วยไม่ทัน
ค่ะแต่อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพคุณป้าที่ตอนหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหยุดเยอะเหมือนกันเพิ่งไปผ่าตัดหัวเข่ามาด้วยเป็นยังไงคะคุณป้า
จ้ะ ถ้าก็มีโรคอะนะ มันก็มีโรคคนแก่ก็เข่าเสื่อม
อืม ค่ะ
แล้วก็โรคมะเร็งนมก็ตัดทิ้งแล้ว
หายแล้วใช่ไหมคะหายแล้ว
ค่ะจะหายแล้วค่ะ
อันนี้นานหรือยังคะที่เต้านม
เลย 3 ปีแล้วเนาะ
หลาย เลย 3 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
มาผ่าหัวเข่า
ตอนนี้ ก็เป็นโรคตับอีกโรคตับแข็ง
ค่ะ มันเกิดจากอะไรคะ
หมอเขาก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ
อืม
หมอเขาก็ถามป้าว่าได้กินเหล้าสูบบุหรี่ไหมป้าบอกไม่ได้กินสูบบุหรี่ไม่เคยสูบ
สุนัขแต่ละตัวจะได้รับการดูแลอย่างดีเพราะความรักและเมตตาจึงต้องทนลำบากแม้จะมีคนมาสร้างบ้านให้อยู่แต่ป้าสำรวยก็เลือกที่จะใช้ห้องเล็กๆในโรงเรือนของสุนัขเป็นที่อาศัยเพื่อจะได้ดูแลเจ้าสุนัขอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนที่สุนัขอาจกัดกันจนเสียงดังรบกวนผู้อื่นแม้จะเหนื่อยแต่ป้าสำรวยก็ไม่เคยท้อถอย
ป้าเคย ท้อแท้อยากจะเลิกเลี้ยงให้มันรู้แล้วรู้รอดไปไหมคะ
ก็
เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเข้ามาบ้างไหม
บางครั้งก็เหนื่อยค่ะแต่ก็ไม่ได้ท้อหรอกค่ะถ้ามีอาหารให้หมาให้แมวกินคือป้าก็ดีใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จ้ะ แล้วเราก็ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงมันไป
ค่ะ
เท่าที่จะช่วยเหลือมันได้
อือฮึ อือฮึ
ถ้าหมดโอกาสจะช่วยเหลือมันได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ
อืม
จ้ะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลมันใกล้ชิดทุกอย่างอะ
ค่ะ
ตัวไหนเป็นเห็บเป็นหมัดเป็นคันทั้งตัวจับมันอาบน้ำจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งวันไม่ได้หยุด
ค่ะ
มืดลงบางทีหน้าฝนยุงเยอะก็จุดยาอีกสับประงกสับประหงายไฟไหม้มือทุกคืน
อืม
เมื่อย
อืม
ป้าเลยทะเลาะกับยากันยุงทุกคืน
เพราะฉะนั้นความสุขของคุณป้าก็คือว่าการที่เราได้เห็นสุนัขที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยได้กินอิ่ม
จ้า จ้า
แล้วก็มีที่อยู่แบบนี้
จ้า
นะคะ
หมาแมวมี
อือฮึ
ที่พึ่ง
อืม ค่ะมีที่พึ่งเป็นที่พึ่งให้หมาแมว
หมาย จ้า
อือฮึ
แล้วก็ช่วยมันไปเท่าที่ ทำได้
ค่ะ
บางทีก็เกินกำลังค่ะทำไม่ค่อยไหวแต่ก็ต้องทนทำ
อืม
ป้าก็ยังนึกในใจว่าจะมีใครเนาะที่เขาทำบ้าอย่างเรานี่ได้ไหม
ค่ะ
<laughs> นึกในใจอะนะ
อืม
ทำขนาดนี้คงจะทำไม่ได้ง่ายๆอะนะ
อืม
กลางค่ำกลางคืนบางทีก็นอนประเดี๋ยวประดาวหมากัดกันก็ต้องลุกขึ้นมาปราบมันละ
ค่ะ
มาส่งเสียง ใส่มันมั่งอะไรมั่งถ้ามากัดตัวเล็กก็จะไปช่วยตัวเล็ก
อืม อือฮึ
แล้วถ้าเผื่อมีที่ขังมันส่วนเป็นสัตว์นี่เราก็จะสบายขึ้นหน่อยนะ
อืม ค่ะ
เพราะเอาตัว เล็กๆไว้เป็นที่เป็นทางแล้วตัวดุๆไว้เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้
มันก็จะได้ไม่มากัดกัน
ย จ้า
อือฮึ
ป้าก็ ทำบ้านใหม่ขึ้นมาทีไรก็หมามีปัญหาก็ไม่ค่อยได้อยู่
อืม
หมามาใหม่เข้าไปอยู่ทุกที เต็มไปหมด พอทำจะเสร็จ อ่ะมีคอกใหม่อยู่แข็งแรงอยู่ยังไม่พังเอาไปใส่ มันก็เป็นอยู่แต่อย่างนี้แหละ
อืม
เวลาหนาวก็ต้องปูที่นอนให้มันอีก
ค่ะ
หาผ้าเก่าๆใครเขาให้มาก็ปู หมาเล็กหมาน้อยอยู่ตามกรงก็โยนให้ปูให้ในกรงตัวใหญ่ข้างนอกก็ปูข้างนอก
อืมค่ะ
เสื่อเก่าๆมั่งผ้าห่มเก่าๆใครให้มาก็
อืม
บางทีก็ซักไม่ไหว
อืม
ซักเองด้วย บางวันก็ต้องให้เด็กช่วยซักทุกวันนะเพราะบางทีมันก็ไม่ได้นอนอย่างดีหรอกเราปูให้มันเนี่ยโห
ค่ะ
บางตัวมันก็แกล้งเขาตัวมันเองไม่ได้นอนแต่ไปยกขาฉี่ใส่ไอ้ที่นอนเขาเปียกซะ
ค่ะ อืม อืม
บางทีก็ไปขี้ไว้ใกล้ๆที่นอนเขาแหละ
อืม
กัดกันมั่งอะไรมั่งก็เหยียบถูกผ้าถูกอะไรป้าก็เก็บซักทุกวันใส่รองเท้าบูทเอาแฟบใส่ ล้างน้ำเปล่าทิ้งไปก่อน
อืม
แล้วก็ลงไปย่ำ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 คนก็ให้เครื่องซักผ้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวหนูก็กัดสายขาด <laughs> เดี๋ยวหนูก็กัดสายขาดป้าก็เลยขี้เกียจจะใช้
อืม
หนูก็เยอะมันมากินอาหารหมา
ค่ะ
มันรู้ห้องอาหารหมานี่มันเข้าไปกัดถุงขาดมั่งอะไรมั่ง ป้าก็อุดแล้วอุดอีกไม่รู้จะซ่อมยังไงเอาชนะไม่ไหวหนู เยอะจริงๆแล้ว
สุนัขแต่ละตัวนี้คือคุณป้าเนี่ยจะเป็นคนตั้งชื่อให้ทั้งหมดจะช่วยกันตั้งชื่อ
จ้า
กับป้านง
แต่ส่วนใหญ่ป้านงไม่ค่อยตั้งหรอกป้านง
<laughs>
นานๆจะตั้งสักตัว
ป้านงก็จะคอยดูแลโซนหมาเล็กกับแมว
แมว หมาเล็กหมาใหญ่แกก็ดูทั้งนั้นแหละแต่ว่าแกก็ช่วยกันน่ะ
ก็ดูหมด อืม หมาที่มีคนเอามาปล่อยให้คุณป้าไว้เนี่ย มันจะไม่ร้องตามเจ้าของมาเหรอคุณป้า
บางตัวก็ไม่กินข้าว
ค่ะ
ถ้าหากว่าเจ้าของเขาเลี้ยงมาหลายๆปีนะ
ค่ะ
มันจะคิดถึงเจ้าของคิดถึงบ้าน เพราะในชีวิตของมันก็มีอยู่แค่นั้นน่ะมีเจ้าของกับบ้านไม่มีอย่างอื่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันพอเจ้าของเอามาปล่อยเนี้ย มันก็เหงาไม่กินข้าวไม่กินน้ำหอนหาแต่เจ้าของ
ค่ะ
บางทีมันก็หนีขึ้นไปบนเขานู้นเอาไปไกลๆตามไปหอนอยู่ข้างบน
หนีไปตัวเดียวเลย
ป้าก็ฟังเสียงดูว่ามันอยู่ตรงไหนก็ให้เด็กหิ้วน้ำหิ้วข้าวขึ้นมาให้กิน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าป้าเมื่อก่อนนี้ป้าแข็งแรงดีป้าก็ขึ้นไปให้ป้าก็ฟังเสียงว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ
แต่พอป้าขึ้นไปในหมามันก็ไม่ค่อยได้กินหรอกเพราะไอ้พวกแสบๆนี่ตามไปเป็น50ตัวเลย
อืม อือหือ
วิ่งนำหน้าไปเลยพอมันรู้ว่าป้าจะไปทางไหนมันก็วิ่งไปแล้ว
อืม
พอหมาตัวนั้นมันเจอไอ้พวกนี้มันก็ยิ่งไปใหญ่
อืมค่ะ
มันก็มาอยู่กับที่
ค่ะ
ป้าต้องบอกให้เด็กขึ้นไป
อืม
แล้วมีบางตัวนะ เจ้าของเอามาไว้นี่หลายตัวแต่มันหนีขึ้นไปตัวเดียวชื่อเจ้าแดง
ค่ะ
ป้าก็บอกว่าพี่ หมาพี่มันหนีขึ้นไปบนเขาเรียกไม่ลงพี่มาช่วยเรียกมันลงมาหน่อยสิ
อืม
เขาก็สงสารหมาเขาก็เป็นคนดีมากเลยล่ะเขาเลี้ยงหมาจรจัดอยู่
กลับมาเรียก ค่ะ
นี่เขาก็ รีบขับรถมาชั่วโมงกว่าก็ถึงพอมาจอดรถอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เรียกอ่ะมันมากอดหน้ากอดหลังไม่รู้มันมาจากไหนมันวิ่งมาดีใจโอ้โห
อือหือมันจำเสียงรถได้
มันกอดใหญ่เลยตะกายตะเกียกมันจะกลับกับเจ้าของ
ค่ะ แล้วท้ายสุด
ก็เจ้าของเขาก็เลี้ยงมันไม่ได้เพราะว่าเขามีปัญหา เขาต้องให้ป้าเลี้ยงก็จับให้ป้าป้าก็อุ้มไปใส่กรง
อืม โอ้
แล้วมีบางตัวก็อยู่8 วันตายก็มี มันคิดถึงเจ้าของจ้ะ
มันตอมใจเหรอคะ
มันคิดถึงเจ้าของ
อืม อ่า เล่าประวัติหมาแต่ละตัวดูสิคะว่า บางตัวก็ได้ค่ะแถวๆเนี้ยว่า
นะ
แต่ละตัวเนี่ยมาอยู่กับคุณป้าได้ยังไงแล้วคุณป้าก็ตั้งชื่อดูมันรักคุณป้ามากๆอะค่ะ
อ๋อตัวนี้ชื่อเจ้าย่น
มันนัวเนียตลอดอันนี้เจ้าย่น
จ้าเจ้าย่นนี่ก็น้องๆเขาถีบจักรยานออกกำลังอยู่แถวรามอินทรา
ค่ะ ค่ะ
เขาเจอเขาก็โทรมาถามป้าเจอหมาพิการตวงแต่ผมไม่มีปัญญาเลี้ยงผมให้ป้าเลี้ยงได้ไหม
อืม ค่ะ
บอกป้าก็ฟังเสียงดูถ้าเขาเป็นเด็กอะนะ
นี่เจ้าย่นนะคะ อืม
เขายังรักสัตว์ป้าก็เลยเอามาสิลูกมาป้าจะเลี้ยงให้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอามา
อือหือก็เลยเลี้ยงเจ้าย่นมา
จ้า
อือหือ
เพราะว่าถ้าเป็นบางทีเด็กๆเนี่ยเสียงอย่างเด็กๆอยู่เนี่ยป้าก็สงสารเขาเพราะว่าดูเขารักสัตว์อะไรเงี้ย
ค่ะ แต่เขาเลี้ยงไม่ได้
แต่นี่แกนี่เจ้านาคนี่ก็อายุเยอะแล้ว
นี่เจ้านาคนะคะ
17 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ชักบ่อย แล้ว
เลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวเล็กๆเลยป่ะคะ
จ้า
ค่ะ
แล้วมันก็เก๋ามากเลยเนี่ย
เป็นยังไงคะ
มันไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้นแหละ
อืม
เดินก็ขาพันกันกระดองกระแดงกระดองกระแดงขาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
อืม อืม
ส่วนเจ้าเตียนนี่ก็
นี่นะคะชื่อเจ้าเตียน
เป็นแผลมา เป็นแผลมาทั้งตัวนะไม่รู้โดนน้ำร้อนลาดมาหรืออะไรเน่ามา
มาอยู่ที่นี่ได้ไงคะป้าเจ้าเตียนเนี่ย
ก็เขามาปล่อยหน้าวัดนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าทางมันจะดื้อมั้งเลยคนเลี้ยงเขาไม่เอามัน
อืมเอามาปล่อยหน้าวัด
จ้ะ
แม้จะมีลูกจ้างเข้ามาช่วยในการทำความสะอาดโรงเรือนอาบน้ำให้สุนัขรวมถึงช่วยในการปรุงอาหารให้กับสุนัขแต่ป้าสำรวยและป้าอนงยังคงเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การดูแลสุนัขเป็นไปอย่างทั่วถึงในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อค่ะ